สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ ยังบ่จบอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ FC อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ หลังจากมีกระแสดราม่าเรื่องที่ดินนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับ FC อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็โพสต์แบบซี้นะครับ บอกว่า ไผสิเอาชีวิตไปฝากไว้กับกระแสชั่วคราวแบบโตเกียวนะครับ ก็คือแบบโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ แพรวพราวเนี่ยเขาดังตั้งแต่บ่มีโตเกียวแล้วนะครับ ถึงบ่มีผัวเขาก็ดัง บ่ได้ดังย้อนผัวดอกนะครับ น้องเพลงฉลาดสุดๆ แล้วนะครับ อยู่โตเกียว เดี๋ยวก็ตกงาน ดับซั่นพี่น้องนะครับ ก็คือบอกว่าแม่แพรวน่ะดังมาแต่โดนแล้วนะครับ ถึงบ่มีบอสบิ๊ก ลาวก็ดังประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่าโตเกียวมิวสิคดังเพราะกระแสชั่วคราวนะครับ จักหน่อยก็สิดับประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ยกน้องเพลงนะครับเป็นคนที่ฉลาดสุดๆ นะครับพี่น้องนะครับ FC ท่านนี้เพิ่นก็บอกแบบซี้นะครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นเกิดหยังขึ้นครับ เพจเจ้าเดิมครับ FC ทางบอสบิ๊กเพิ่นก็ไปฟาดกลับแบบซี้นะครับ บอกว่า อีหลีติ เจ้าหลอกตัวเองเปล่า โตเกียวงานเต็มทุกวันค่ะสาว กลับหลุมนะนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC ท่านนี้ก็ออกมาฟาดกลับสวนกลับอีกแบบซี้ บอกว่า งานเต็มก็ช่าง นี่แหละเขาเรียกว่ากระแสนะครับ แพรวพราวน่ะมีตลอด ไม่ต้องดัน ไม่ต้องโฆษณาก็ดัง ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ค่าตัวรับเรทเต็มจากเดิม ไม่ต้องแบ่งส่วนลดให้กับนักร้องใหม่ในค่ายนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็บอกว่าน้องเพลงเนี่ยฉลาดสุดๆ ซั่นพี่น้องนะครับ เอา FC ทางฝั่งแม่แพรวก็ออกมาฟาดบอสบิ๊กแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ บอกว่าค่ายโตเกียวเนี่ยดังเพราะกระแส อีกบ่โดนก็สิดับแล้วประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นครับเกิดหยังขึ้นครับ เพจบักเปียกซีเฮดนะครับ เพิ่นก็เอาแคปข้อความน่ะมาลงครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC ทางฝั่งบอสบิ๊กก็เข้าไปฟาดกลับแบบซี้นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า ปึก ปึก แล้วก็ปึกอีกซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าซ่างกล้าเนาะสาว งึดหลายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าสมองเขาเจ้าคิดแนวดีๆ บ่เป็นติซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าพวกติ่งอะยอมรับความจริงไม่ได้ ก็งี้แหละ มโนเอาซั่นพี่น้องนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าเบิ่งใน ตต. นับคนได้หลุบเป็นหลุบ ไผจัดซั่นพี่น้องนะครับ ก็คือขาดทุนครับพี่น้องนะครับ ส่วน FC บอสบิ๊กท่านนี้ก็บอกว่า โอ้ยเนาะ กลับหลุมทันบ่น้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าแปลกเนาะ ติ่งเพิ่นน่ะตาบอดหรือใจบอดซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็บอกว่ากลับหลุมค่ะสาว ขำค่ะ อีนี่ไม่รู้จริง สมเพชนางค่ะนะครับ พี่น้องนะครับ ป๊าด นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือ FC บางคนนะครับ บางกลุ่มนะครับพี่น้องนะครับ ก็เข้ามาแซะค่ายโตเกียวมิวสิคแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เจอในส่วนของ FC บอสบิ๊กฟาดกลับแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ เอา หมุนอุ้ยปุ้ยแหลกเอเล่อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ นั่นแหละพี่น้องนะครับ พี่น้องคิดว่าค่ายโตเกียวมิวสิคเนี่ยจะดับจริงหรือไม่นะครับ หรือว่าจะปังยิ่งกว่าเดิมนะครับ อันนี้ครับฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ